สวัสดีครับ ผมนายธีระคุณชวา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์นะครับ วันนี้นะครับช่วงนี้ก็จะ ได้มา นำเรียนแล้วก็มาสะท้อน เกี่ยวกับศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ของวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์นะครับ หลายคนอาจคิดว่าศูนย์บ่มเพาะประกอบการผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เป็นเพียงโครงการหนึ่งของวิทยาลัย นะครับ แต่สำหรับผมแล้ว เห็นว่ามันคือพื้นที่แห่งความหวัง ที่เราปลูกฝังให้เติบโต ปลูกฝังผู้เรียนให้เติบโตนะครับ เป็นความจริง เป็นพื้นที่อาชีวศึกษาของเราจะได้ลองเป็นเจ้าของชีวิตตนเอง ก่อนจะออกไป เผชิญโลกจริงที่ท้าทายนะครับ การเรียนรู้ในยุคนี้ไม่ได้วัดกันแต่คะแนนความแต่คะแนนการสอบนะครับ ก็ วัดกันที่ความกล้า ที่ผลผลิต ที่ผู้จบออกไปแล้วนะครับ ที่สามารถ มีทักษะมีสมรรถภาพนะครับ สามารถที่จะ เป็น กล้าที่จะนำความรู้นะครับนำความรู้ความ และทักษะที่ได้รับจากวิทยาลัยนั้น ไปใช้ในการประกอบอาชีพ ไปใช้ในการ จัดตั้งสถานประกอบการหรือเป็นเจ้าของกิจการด้วยตนเองนะครับ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาจึงเป็นเหมือน ห้องทดลองที่ มีชีวิต นะครับ มี นักเรียนที่ได้เรียนรู้ ในการบริหารงาน ความรับผิดชอบ การคิดเชิงธุรกิจ และการทำงานเป็นต้นนะครับ ครูไม่ได้เป็นเพียงผู้สอน ครูคือผู้ร่วมเดินทาง ที่ช่วยจุดประกายให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการ ดำเนินการของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการนะครับ ก็ได้ผู้บริหารเองก็ได้เข้า ดูนะครับ ได้เฝ้าดูแล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิด ก็ได้มองเห็นแววตานะครับ มองเห็นแววตาเห็นความสุข ของลูกๆนักเรียน แววตาของเขาเป็นผู้มีความหวังนะครับ เป็นผู้มีความหวัง มีความกระตือรือร้นที่จะ ร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งในการร่วม ในการร่วม บริหารนะครับในการร่วมบริหารกิจการของ ศูนย์บ่มเพาะนะครับในกิจการนั้นๆนะครับ ดังนั้น ก็สามารถพูดได้ว่า ในการจัดการเรียนการสอนของเราทุกวันนี้นะครับ เราไม่ได้สร้างเพียง ผลิตภัณฑ์นะครับแต่ว่า เรากำลังสร้างคนนะครับ สร้างคนผู้มีหัวใจเป็นผู้ประกอบการ ผู้มีความกล้าผู้มีทักษะ ในการที่จะคิดนะครับในการที่จะวางแผนธุรกิจ โดยมีความมั่นใจ อย่างเต็มเปี่ยมโดยมีครูอาจารย์ ช่วยนะครับช่วยประคับประคองแล้วก็ อยู่ข้างๆให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้ ก็ สามารถพูดได้ว่าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ อาชีวศึกษาของวิทยาลัยของเรานั้น ก็ได้อย่างลึกนะครับได้อย่างลึก ทักษะนะครับความกล้า และเทคนิคการบริหารการจัดการ ธุรกิจที่เป็นกิจการของนักเรียนเองนะครับ ให้พวกเขาได้ มีความมั่นใจนะครับมีความมั่นใจที่จะ สร้างนะครับที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ ที่จะสร้างสถานประกอบการและสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมา โดย พวกเขาเองนะครับได้ระดมความคิด แต่ ทางวิไลนั้นก็ได้ สนับสนุนงบประมาณนะครับสนับสนุนงบประมาณ ที่จะให้พวกเขาได้ เรียนรู้อย่างเพียงพอนะครับ ซึ่ง ก็ปัจจุบันนี้ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ อาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ก็เดินทางมา ได้ 5-6 ปีการศึกษาแล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่า พวกเราสอน ลูกๆนักเรียนนักศึกษา ไม่ได้สอนให้เป็นผู้ใช้เครื่องมืออย่างเดียวนะครับแต่ว่าสอนให้เขาเป็นผู้ สร้างเครื่องมือ แห่งชีวิตของตนเองได้อย่างมีคุณภาพนะครับขอบคุณครับ